รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะพบกับรายการระเบียงใต้นะคะเราพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยประเด็นที่มีความหลากหลายและตอบโจทย์การพัฒนาศักยภาพในพื้นที่ค่ะและวันนี้ก็อีกหนึ่งประเด็นที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของการเตรียมตัวสู่ความสำเร็จแน่นอนว่ายุคปัจจุบันค่ะความหลากหลายของสังคมในมิติทุกมิติเนี่ยค่ะมีการพัฒนาศักยภาพมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่องของการยกระดับพื้นที่นะคะก็จะต้องมีกำลังคนที่มีคุณภาพและเป็นคนดีในเวลาเดียวกันค่ะวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาคุยเรื่องประเด็นของการเตรียมความพร้อมกำลังคนที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยออกไปเป็นแรงงานที่มีคุณภาพแต่ว่าก่อนจะออกไปที่นี่ค่ะมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เขาเห็นถึงแนวทางวิธีการการชี้แนะให้น้องๆนักศึกษาได้มีเป้าหมายและเกิดความสำเร็จโดยเร็วในชีวิตของเขาเพราะว่าที่นี่นอกเหนือจากการพัฒนาทักษะวิชาการยกระดับคุณภาพของทักษะอาชีพนอกจากนั้นเขาก็ยังคงสร้างมิติของการพัฒนาสู่ชุมชนด้วยค่ะและตอนนี้เรานั่งอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะวิชัยแก้วหนูนวลค่ะนั่งอยู่กับเราซึ่งท่านดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีนะคะฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์สวัสดีค่ะท่านรองค่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องของการก้าวต่อไปของนักศึกษาแน่นอนค่ะว่ามหาวิทยาลัยเองเนี่ยเราให้ทั้งความรู้ให้ทั้งทักษะอาชีพให้ทั้งมิติของการพัฒนาชุมชนแต่ขณะเดียวกันจบแล้วก็จะต้องมีงานทำ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยเปิดประเด็นเรื่องของการพูดคุยว่าความสำเร็จหรือว่าการเตรียมพร้อมสู่ความสำเร็จเราเตรียมพร้อมอย่างไรมหาวิทยาลัยเตรียมพร้อมให้กับน้องๆยังไงคะ
ครับสำหรับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ของเรานะครับเห็นความสำคัญของการพัฒนาคนให้มีคุณภาพเพื่อที่จะสู่โลกของอาชีพและก็การทำงานกลายเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ดังนั้นกระบวนการในการผลิตนักศึกษาของเรานะครับ เรามองตั้งแต่ราก
ค่ะ
ลำต้นแล้วก็ดอกผลครับ ในส่วนของรากนะครับ เราเองก็มีการสำรวจสถานประกอบการหรือว่าแหล่งงานหรือว่าโลกงานในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะมาเขียนเป็นหลักสูตรในการพัฒนานักศึกษา เพื่อ
ค่ะ
ใช้หลักสูตรนะครับเป็นเสมือนแผนที่นำทางในการเดินทางให้กับทางมหาวิทยาลัยในการพัฒนานักศึกษาในแต่ละสาขาในแต่ละ วิชาชีพเพื่อที่จะตอบโจทย์โลกของอนาคต
อือฮึ
นั่นหมายความว่าเรามองตั้งแต่ต้นทางก่อน เพื่อที่จะสู่ปลายทางผลของผลลัพธ์หรือผลผลิตที่มีคุณภาพ นั่นหมายความว่าเราเองก็ต้องมองที่ตัวของหลักสูตรที่มีคุณภาพที่เชื่อมโยงจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนที่จะต้องมาร่วมกันระดมในการที่จะพัฒนาศักยภาพในส่วนนี้นะครับ และหลังจากนั้นในกระบวนการผลิตก็คือเด็กที่เมื่อเข้าสู่มามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ของเราแล้วนะครับ
ค่ะ
เด็กทุกคนนะครับก็จะได้รับการหล่อหลอมไปตามแผนที่การเดินทาง หรือว่าตัวของมาตรฐานหลักสูตรที่เราได้รับการอนุมัติมานั้นนะครับ ซึ่งทุกท่านก็จะต้องรู้ว่าจะต้องพัฒนาบัณฑิตหรือว่านักศึกษาของเราไปในทิศทางใดนะครับ นั่นคือเราจะต้องมีทั้งตัวของ hard skill นั่นก็คือองค์ความรู้ที่เป็นศาสตร์ในสาขาวิชานั้นๆ
อือฮึ ค่ะ
บวกกับตัวของทักษะประสบการณ์ที่เราจะฝึกฝนให้เขามี หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ soft skill นั่นก็คือการพัฒนาให้เป็นพลโลกที่มีคุณภาพ นั่นก็คือกิจกรรมที่ฝ่ายผมได้รับผิดชอบอยู่
ค่ะ
ขณะนี้นั่นก็คือในเรื่องของกิจกรรมพัฒนานักศึกษา
ค่ะ
ซึ่งเราเองก็จะมองนักศึกษาในการพัฒนานักศึกษาในทุกๆมิตินะครับ ที่ทำให้เขาสามารถที่กลายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพได้ นั่นหมายความว่าถ้าองค์ความรู้เนี่ยครับเป็นแขนขวาตัวของ soft skill ที่เป็นทักษะเนี่ยก็ต้องเป็นแขนซ้าย มือทั้งสองข้างเนี่ยจะต้องมีความสมดุลและก็สัมพันธ์กันแข็งแรงไปพร้อมๆกัน ก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีความแข็งแกร่ง นั่นก็คือในส่วนของกระบวนการผลิต ทีนี้ในส่วนของผลลัพธ์เองนะครับเราเองก็จะต้องอยากจะรู้ว่าก่อนที่นักศึกษาเนี่ยครับจะ
อือฮึ ค่ะ
ออกสู่สถานประกอบการหรือเข้าสู่โลกของอาชีพนะครับเราก็จะต้องมีการวัดแล้วก็ประเมิน
ค่ะ
นั่นก็คือเราจะต้องมีการวัดประเมินสมรรถนะของนักศึกษาครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะในหลักสูตรของเขาเองนะครับ ที่แต่ละชั้นปีเองนะครับ ก็จะต้องมีการวัดเพื่อดูสมรรถนะว่าเขาถึงหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงก็จะมีเสริมเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของทักษะ เรื่องของการสื่อสารเขาดี ทักษะคอมพิวเตอร์เขาดี หรือว่าทักษะของความ เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ เราเองก็มีการวัดสมรรถนะต่างๆของเด็กเหล่านี้
ค่ะ
เพื่อที่จะ มั่นใจว่าเด็กจากมนรเนี่ยครับมีคุณภาพถึงแล้วเพียงพอแล้ว นั่นคือ คิว ซี กันนะครับ ก่อนที่จะให้เด็กเนี่ยครับได้
อือฮึ
ไปสู่ของโลกอาชีพนะครับ แต่ทีนี้ในการที่จะป้อนเข้าสู่โลกอาชีพจริงๆแล้วเราเองก็มีการเตรียมเด็กนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่จะให้เขาเนี่ยครับมีทักษะของการเป็นผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะให้เด็กได้ไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพตามแหล่งฝึกต่างๆนะครับ แล้วก็กลับมา เรียนรู้หรือว่านำประโยชน์ไปประยุกต์ใช้อะไรต่างๆนี้เราเองก็ได้พัฒนากระบวนการเหล่านี้ด้วยครับ
ค่ะ พัฒนาศักยภาพตั้งแต่เรื่องของนโยบายสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนสุดท้ายแล้วก็คือว่าพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน
ครับ ครับผม
ทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตด้วย
ครับผม
ครบครอบคลุมทุกมิติทีเดียวนั่นถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ความสำเร็จในอนาคตของเขา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ขณะเดียวกันอย่างที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เรามองว่ามิติของการพัฒนาอาชีพในอนาคตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการให้ความรู้องค์ความรู้ของน้องนักศึกษาก็ต้องพัฒนาตามยุคสมัยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะทราบว่าปัจจัยสำคัญหรือว่าปัจจัยความสำเร็จของตัวนักศึกษาเอง หรือว่าตัวที่นักศึกษาจะออกไปมีงานทำเองเนี่ยปัจจัยความสำเร็จคืออะไรคะ
โลกของวันนี้
ค่ะ
กับโลกของในวันพรุ่งนี้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
โจทย์คิดเนี่ยครับก็เป็นโจทย์ที่ทำให้เราเองเนี่ยครับว่าจะต้องผลิตคนเพื่ออนาคตผลิตคนของวันพรุ่งนี้ผลิตคนของ ในศตวรรษหน้าจะต้องทำอย่างไรดังนั้นในเรื่องของกระบวนการผลิตเนี่ยครับเราเองก็จะต้องมีการมาทบทวนในส่วนของ ตัวของตัวบุคคล
ค่ะ
ตัวของเครื่องมือตัวของสื่อตัวของวิธีการซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เป็นกระบวนการผลิตทุกองคาพยพนะครับโดยเฉพาะในส่วนขององคาพยพที่เป็นส่วนของบุคลากรผู้ซึ่งที่จะเป็นโค้ชให้กับนักศึกษาเนี่ยครับได้มีองค์ความรู้และก็ทักษะและก็ประสบการณ์
อือฮึ
ให้เขาเนี่ยครับได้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 มีโค้ชที่ดีๆเราก็จะมีการพัฒนาโค้ชนะครับโดยที่อาจารย์เนี่ยครับจะต้องมีการหมั่นพัฒนาตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะได้เอาเอาองค์ความรู้นะครับมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนหรือการพัฒนาผู้เรียนทั้งมีการพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยหรือเปิดโอกาสให้คณาจารย์เนี่ยครับได้แสวงหาองค์ความรู้ด้วยตนเองหรือใช้ลักษณะของการบูรณาการในลักษณะของการวิจัย
ค่ะ ค่ะ
นะให้สร้างความเข้มแข็งหรือว่าแข็งแกร่งให้กับตัวของผู้ผู้ผู้ผลิตตรงนี้นะครับหลังจากนั้นตัวของเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับหรือว่าสื่อหรือเทคโนโลยีต่างๆมหาวิทยาลัยเองก็ให้ความสำคัญนะครับก็จะมีการจัดหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนวยความสะดวกให้เด็กนะครับเกิดการเรียนรู้ในทุกที่ทุกเวลาและก็ทุกโอกาสให้ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่มหาวิทยาลัยดำเนินการครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งจากความสำเร็จที่เราบอกว่าอันนี้แหละคือปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จคือหนึ่งอาจารย์จะต้องมีการพัฒนา
ครับ ครับ
เมื่อพัฒนาอาจารย์สื่อก็ต้องพัฒนาเมื่อพัฒนาสื่อเทคโนโลยีก็ต้องพัฒนาสู่เรื่องของ
ครับ ใช่ครับ
เอ ไอ ด้วย
ใช่ครับ
นักเรียนนักศึกษาทุกชั้นปีจะต้องได้สัมผัสทุกมิติที่เราพูดถึง
ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะทราบว่าวิธีการสร้างแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จล่ะคะเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆแต่ละคนยังไงบ้างคะ
คำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยครับมันก็คือพลังบวกที่มีอยู่ในตัวคน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพลังบวกเหล่านี้ครับมีอยู่ในทุกคน เราเองนะครับก็พยายามที่จะให้เขาเนี่ยครับได้รู้จักตนเองตั้งแต่เขาเข้ามาที่เราตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาอาจจะมีต้นทุนของความฝันที่เดินเข้าสู่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ของเราอยู่แล้วเป็นทุนเดิมหลังจากนั้นเราจะทำอย่างไรจากฝันเนี่ยครับเอาฝันที่มีอยู่นะครับโดยใช้แรงบันดาลใจเป็นตัวผลักในการขับเคลื่อนเราเองก็จะมีกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายเพื่อเขาเนี่ยครับได้เรียนรู้เพื่อที่จะได้จุดประกายฝันของเขาเนี่ยครับให้มีการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นซึ่งคำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยครับก็อาจจะมาจากแรงผลักภายในที่เขาเองเห็นว่ามันมีความสำคัญมันมีคุณค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาเขาเองควรที่จะสร้างมันขึ้นมาเราเองก็จะมีโค้ดนะครับในการที่จะให้เด็กเนี่ยครับได้ค้นหา
ค่ะ
แรงบันดาลใจที่แท้จริงหรือตัวของความฝันที่แท้จริงของเด็กๆนะครับโดยผ่านกิจกรรมทั้งในชั้นเรียนและก็กิจกรรมนอกห้องเรียนโดยที่เราเองก็จะมีต้นแบบที่ดีนะครับที่เป็นต้นแบบทางความคิดที่ดีให้แก่นักศึกษามาจุดประกายเพื่อค้นหาแนวทางหรือว่าวิธีการว่าเออแล้วเราจะหาตัวตนของเราที่แท้จริงอย่างไรเราจะจุดประกายฝันของเราจากฝันเนี่ยครับ ให้กลายเป็นจริงเนี่ยได้อย่างไร
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือการที่จะปูเส้นทางสู่ความสำเร็จให้กับน้องๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รวมไปถึงท่านรองด้วยไปฟังเสียงน้องๆนักศึกษากันบ้างว่ามีเสียงสะท้อนว่ายังไงและงานในวันนี้มีอะไรบ้างช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ
รับรู้หน่อย ถามว่าเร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 าชอบในสิ่งที่เราทำไหมชอบในเรา
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ารู้สึกอบอุ่นนะคะเพราะว่าคณะพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะขึ้นฝึกกันค่ะไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆต่างคณะนะคะซึ่งในวันนี้ก็ได้เจอเพื่อนๆทั้ง สิบเอ็ด หน่วยเลยค่ะเจอเพื่อนๆทุกคณะของมหาวิทยาลัยเลยค่ะก็รู้สึกดีรู้สึกว่าเอ่อสดชื่นขึ้นค่ะพี่พี่วิทยากรที่มาพูดก็จะพูดเกี่ยวกับ เอ ไอ ค่ะที่จะมาแทนที่เอ่อคนในอนาคตนะคะแต่สำหรับเอ่อในสายงานของทางด้านการแพทย์หรือว่าสาธารณสุขเหมือนหนูที่เรียนพยาบาลนะคะก็รู้สึกว่าอาจจะ เอ ไอ อาจจะไม่ได้มาแทนที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีส่วนที่เราอาจจะต้องพัฒนานะคะเพื่อที่เราจะได้เข้าใจ เอ ไอ มากขึ้นค่ะแล้วก็เอ่ออย่างหนึ่งคือที่เข้ามาคุยในวันนี้เหมือนช่วยให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรไปบ้างเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เอ่อไม่จะได้หางานได้เร็วแล้วก็จะได้ไม่ถูก เอ ไอ แทนที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะสำหรับหนูนะคะปัจจุบันก็เอ่อตั้ง plan ตัวเองไว้ว่าประมาณภายในสะคือจบไปจะทำงานในโรงพยาบาลก่อนค่ะแล้วก็ plan ไว้ว่าไม่เกินห้าปีก็จะกลับมาเข้าสู่การศึกษาค่ะคืออยากเรียนต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรียนต่อเฉพาะทางหรือว่าเรียนต่อปริญญาโทค่ะเพราะว่ามีความสนใจที่จะกลับมาเป็นอาจารย์พยาบาลสาขาสูสูตินรีเวชค่ะสำหรับหนูคิดว่าคือความตั้งใจและความมุ่งมั่นค่ะด้วยความสาขาหนูหรือว่าสาขาไหนก็ตามก็คือจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็อย่างยิ่งก็คือความมุ่งมั่นค่ะเพราะว่ามันเรียนค่อนข้างหนักแล้วก็เรียนกับชีวิตคนไข้ดังนั้นเราจะต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีความอดทนประมาณนึงเลยค่ะเพราะว่าความฝันของเราอะค่ะถ้าเราไม่อดทนแล้วใครจะอดทนเพื่อความฝันของเราได้ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นค่ะ แต่ก็มีแอบใจหายเล็กๆค่ะ เพราะว่าเริ่มแรกเราก็มาด้วยประถมนิเทศ แล้วก็วันนี้เราก็มาสิ้นสุดที่ปัจฉิมนิเทศอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีในเรื่องของอาการชี้แนะแนวทางนะคะ จากวิทยากรต่างๆค่ะที่มีความรู้ทางด้านทักษะให้เราแบบเลือกอาชีพ มีแนวทางการใช้ชีวิตต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หนูก็มีแนวทางที่อยากจะเรียนต่อปริญญาโทค่ะ เพราะว่าอยากจะ ให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสในการเลือกอาชีพได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าอยากจะเป็นนักวิจัย ก็เลยอยากที่จะต่อยอดตัวเองขึ้นไปอีกค่ะ การที่เราสามารถประกอบอาชีพได้โดยที่เรามีความสุขกับงาน แล้วก็มีสุขภาพที่ดีไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จากที่วิทยากรนะคะได้มีการชี้แนะแนวทางในการเลือกอาชีพในอนาคต เรื่องของ เทคโนโลยีที่เข้ามามันก็ทำให้เรามีการที่จะปรับตัวเองในการควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะว่าเทคโนโลยีเขาก็พัฒนาไปข้างหน้าเราก็ต้องพัฒนาไปข้างหน้าเช่นเดียวกันค่ะ
จะบอกว่าวันนี้ ท่านท่านพี่ๆที่เจ้าหน้าที่ทำงานเนี่ยเขาพยายามจะให้องค์ความรู้กับเราเยอะมาก เพราะว่าอย่างนั้นคือเราจะได้เอานำไปใช้ในการทำงานในอนาคตได้ครับ เช่นผมเนี่ยที่อยู่ทางด้านสาขาวิชาการจัดการเนี่ยตอบก็ได้เลยว่าเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เข้ามามีบทบาท ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสตาร์ทอัพเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในออฟฟิศเนี่ยถ้าเรารู้จักใช้ เอ ไอ อย่างถูกวิธีเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถทำงานในระยะเวลาที่สั้นลง แต่ได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นครับก็วางแผนว่าต้องได้งานก่อนเลยครับ ซึ่งเหมือนว่าผมวางแผนว่าจะได้ข้าราชการใช่ไหมครับ ผมก็ต้องวางแผนว่าสายงานที่ผมจะไปทำเนี่ยมันต้องมีการสอบหรือกระบวนการต่างๆยังไงบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่หน้าที่ทำงานนั้นได้บ้าง เช่นอ่ะถ้าผมจะเข้าราชการ ผมต้องมีการสอบกพผมก็ต้องเริ่มจากการสมัครกพก่อน แล้วก็เริ่มการติวตัวเอง แล้วก็ในระหว่างนั้นเราก็หาสามารถหาอย่างอื่นทำได้ด้วย เช่นแบบหางานอดิเรกทำหรือว่าหาธุรกิจเล็กๆน้อยๆที่ตรงกับสายที่เราเรียนมาครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรหรือว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็สามารถเป็นแบบอย่างได้ครับ แต่ว่าเราต้องเลือกนำสิ่งที่เขาเหมือนกับว่าเหมาะสมกับเรามากกว่าครับ เหมาะสมว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะส่งผลดีกับเราหรือไม่ แต่ว่าสิ่งที่วิทยากรแนะนำมาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานได้ในอนาคตครับ ผมมีอยู่สองอย่างคือความมุ่งมั่นแล้วก็โกของตัวเองครับ คือผมวางเป้าหมายในแต่ละ step ไม่ว่าจะเป็นการที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยผมวางเป้าหมายตัวเองว่าในชั้นปีหนึ่งผมต้องทำอะไรสำเร็จบ้างสำเร็จบ้างสำเร็จบ้าง ก็เหมือนกับตอนนี้เราแค่เปลี่ยนจากการศึกษามาเป็นการทำงานจริงครับว่าเราจะต้องสำเร็จในระดับไหน แล้วก็กระบวนการต่างๆยังไง แต่ว่าอย่าลืมคือเราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำมันครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มุ่งมั่นอ่ะสิ่งนั้นก็อาจจะไม่ได้มาครับ น้องๆครับทุกคนครับว่าไม่ว่าโอกาสไหนเข้ามาก็ให้รีบคว้าครับ เพราะว่าเมื่อเราย้อนกลับไปมองเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้ประสบการณ์มาก แล้วก็ ในบางในหลาย ๆ อย่างที่เราไปทำอ่ะที่โอกาสได้รับมา มันสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือ the best version ของตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมสู่ความสำเร็จในการมีงานทำของน้องๆนักศึกษาหนึ่งในนั้นก็คือนโยบายของมหาวิทยาลัยว่าทำอย่างไรให้น้องจบอย่างมีคุณภาพและมีงานทำในอนาคตวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นในการพูดคุยเรามาคุยกันต่อว่าหลังจากที่เรามีการเตรียมความพร้อมค่ะท่านรองลองพูดถึงทั้งนโยบายมิติของทักษะอาชีพมิติของการพัฒนาอาจารย์และนักศึกษา
ครับ
วันนี้เมื่อนักศึกษาจบปีการศึกษากำลังจะเป็นบัณฑิต เราก็ต้องมีการจัดจัดงานปัจฉิมนิเทศ
ครับ
อยากจะให้พูดถึงความเป็นมาเป็นไปว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราเข้าเรียนจะมีปฐมนิเทศปัจฉิมนิเทศมันมีเพราะอะไรคะ
ครับ หนังสือเล่มชีวิตเนี่ยครับมันก็จะมีบทส่งท้าย การปัจฉิมนิเทศก็เปรียบเสมือนบทส่งท้าย
ค่ะ
ที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับคล้ายๆชวนนึกย้อนให้กับนักศึกษาได้ นึกว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยครับเขาได้ผ่านกระบวนการในการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้าง ในกระบวนการที่เขาได้พัฒนานั้นเขาสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ใช้ในโอกาสการข้างหน้าได้อย่างไร
อือฮึ
เปรียบเสมือนเป็นการกระตุ้น
ค่ะ
แล้วก็ขยายต่อถึงแนวความคิดแล้วก็วิธีการที่เขาจะประยุกต์ใช้องค์ความรู้เหล่านั้นไปใช้จริงในสถานประกอบการได้อย่างไรโดยเราเองก็มีการเชิญผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความสามารถในศาสตร์แต่ละแขนงเพื่อที่จะมาให้ความรู้กับน้องๆนักศึกษาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยครับมีประสบการณ์ทางองค์ความรู้ประสบการณ์ทางด้านความคิดและก็กล้าที่จะก้าวเดินเข้าไปในสู่โลกอนาคตในในการข้างหน้าอย่างมีความมั่นใจเนื่องจากว่าเขาเองก็พอจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารหรือสิ่งต่างๆมาแล้วในขณะเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเองก็มองว่ารุ่นพี่เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่ได้ก้าวไปสู่โลกของอาชีพหรือว่าการทำงานแล้วเขาได้นำเอาองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้อย่างไร
ค่ะ
และมีปัญหาอุปสรรคที่เขาพบเจออย่างไรบ้างแล้วก็มีการปรับแก้อย่างไรคล้ายๆเป็นการบอกสรรพศาสตร์ทุกวิชาของชีวิตเนี่ยครับที่เขาจะได้พบเจอในในอนาคตการข้างหน้าให้เขาได้ตั้งตัวได้
ค่ะ
ให้เขาได้เข้าใจและเขา มีวิธีการหรือว่ามีเครื่องมือที่จะรับมือมันอย่างมีความรู้และก็มีสติ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยครับใช้ความรู้และก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในโลกของการทำงานในวันข้างหน้าจริงๆครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงว่ารายละเอียดงานในวันนี้ปัจฉิมนิเทศในปีนี้จะมีอะไรบ้าง อยากจะให้เราได้พูดหน่อยค่ะว่าในส่วนของปีแต่ละปีที่เราจัดเป็นปัจฉิมที่แบบถือว่าเป็นธรรมเนียม
ครับ
ของการศึกษาว่าจะต้องมีการจัดปัจฉิม ปีนี้กับปีที่แล้วต่างกันยังไงคะ พูดถึงปีที่แล้วหน่อยนิดนึง
ในส่วนของปีที่แล้วเนี่ยครับในส่วนของปีที่แล้วเราเองก็จะดูในเรื่องของทิศทางของการพัฒนาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยนะครับตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยตามอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นแผนในเรื่องของการที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าหัวข้อประเด็นหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่เราได้หยิบยกมาได้พูดคุยกับนักศึกษาก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่นักศึกษาเนี่ยครับสามารถที่จะเอาองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีหรือมีความคิดเชิงนวัตกรรมหรือนำเอานวัตกรรมไปประยุกต์ใช้ในการทำงานในแต่ละศาสตร์ในแต่ละแขนงได้อย่างไรเพื่อที่จะให้เป็นบัณฑิตที่ทันสมัย
ค่ะ
ทันยุคทันเหตุการณ์
อือฮึ
ในลักษณะนี้ครับนั่นก็คือของปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะ ปีที่ผ่านมาว่าทันยุคทันสมัยแล้วก็ก้าวทันเทคโนโลยีแล้ว ปีนี้ล่ะคะ ก้าวทันยังไงบ้าง
ใน ในปีนี้เนี่ยครับเราก็จะเน้นธีมในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในยุคนี้ครับ มีเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญคำว่าการเป็นผู้ประกอบการไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปเปิดบริษัทแต่นั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีแนวคิดของการเป็นผู้ประกอบการนั่นหมายถึงว่าเขาเองเนี่ยครับก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับ เพื่อที่จะหาช่องทางหรือว่าวิธีการต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ งานของเขาเนี่ยมีความราบรื่นหรือทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแล้วก็หลังจากนั้นเองครับเขาเองก็จะมีความกระตือรือร้นเพราะว่าผู้ประกอบการเองก็ต้องมีความกระตือรือร้นมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อต่อปัญหาและก็อุปสรรคในการทำงานเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยครับเป็นผู้นำทางความคิดนะครับแล้วก็เป็นผู้นำในการทำงานในทุกศาสตร์ในทุกๆแขนงครับ
ค่ะ รอบนี้เราคัดสรรวิทยากรหรือว่าผู้ที่มาพูดคุยในเวทีเสวนายังไงคะ
ในรอบนี้นะครับเราก็โชคดีมากนะครับก็เราก็ติดต่อท่านมารุตเมฆลอยนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการประกอบธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งธุรกิจที่เป็นทางด้านศาสตร์ของการบูรณาการนั่นก็คือท่านเองนะครับก็จบศาสตร์ทางด้านสายภาษาแต่ท่านก็เอาศาสตร์ทางด้านสายภาษาเนี่ยครับไปทำเชิงธุรกิจให้เขาเนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นแล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางปัจจุบันท่านเองก็ได้เป็นนายกสมาคมการค้าของทางมุสลิมแห่งประเทศไทยด้วยนั่นก็คือถือว่าเป็นบุคคลที่เบอร์หนึ่งทางด้านการทำธุรกิจทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
การค้าการดำเนินงานให้ธุรกิจให้มีฮาลาลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเองเราก็ได้รับเกียรติจากศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในการที่เขาได้ออกไปเอาความรู้ไปใช้ในการเป็นผู้ประกอบการก็ดีหรือไปใช้ประยุกต์ใช้ในลักษณะของอาชีพเสริมต่างๆเหล่านี้ครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีความโดดเด่นนะครับก็ถือว่าวิทยากรแต่ละท่านนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่เราตั้งใจที่จะเลือกเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยครับมาได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆประสบการณ์ดีๆให้กับบัณฑิตของเราครับ
ค่ะ สิ่งที่อยากจะให้บัณฑิตได้รับกลับไปและประยุกต์ใช้ได้จริงคืออะไรคะ
สิ่งที่เขาอยากจะได้รับนั่นก็คือตัวของเอ่อเครื่องมือก่อนครับ
ค่ะ
คำว่าเครื่องมือก็คือตัวขององค์ความรู้
อืมค่ะ
ที่เขาจะได้รับไปจาก ผู้รู้ผู้มีประสบการณ์เมื่อเขาได้รับเครื่องมือแล้วให้เขารู้ว่าวิธีการในการใช้เครื่องมือนั่นก็คือแนวทางหรือว่าช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาสามารถที่จะ มีช่องทางหรือว่าแนวทางในการประกอบอาชีพเนี่ยได้อย่างไรบ้างแล้วก็อาชีพนั้นๆนะครับมันมีเส้นทางในการเดินอย่างไรมันมีแหล่งแหล่งงานอยู่อย่างไงบ้างแล้วก็มีการเติบโตในอาชีพแต่ละอาชีพได้อย่างไรบ้างหลังจากนั้นให้เขามีเครือข่ายครับ
ค่ะ
ก็คือเราเองก็พยายามเชิญวิทยากรมาก็เขาเองก็จะได้รู้จักกับวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์พอเขามีเครือข่ายตรงนี้ครับการเชื่อมต่อกันการต่อยอดสังองค์ความรู้อะไรต่างๆก็สามารถเดินต่อไปได้และหลังจากนั้นผมก็เชื่อว่าให้เขาเนี่ยได้ลงมือทำครับ ได้เรียนรู้ได้ลงมือทำจริงก็เชื่อว่าความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมครับ
ค่ะอาจารย์พูดถึงว่าความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมอยากจะให้อาจารย์พูดถึงว่าหัวใจสำคัญของความสำเร็จที่แบบว่าทุกคนจะต้องมีคืออะไรคะ
จริงๆหัวใจของความสำเร็จนะครับมันอยู่ที่เรา
อา
มันอยู่ที่ตัวเราครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องพัฒนาตัวเราอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเพราะคำว่ามนุษย์เนี่ยครับไม่ต้องพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดนิ่งเช่นเช่นเดียวกันกับโลกที่มันหมุนไปโดยไม่หยุดนิ่งถ้าเราอยากเป็นบุคคลที่มีพลวัตนะครับเราเองก็จะต้องพลวัตตัวเองครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยครับมีความสมบูรณ์พร้อมมากที่สุดนะในแต่ละมิติในแต่ละด้านนะครับเพื่อที่จะให้เรากลายเป็นบุคคลที่มีความโดดเด่นนะครับทางด้านความคิดทางด้านบุคลิกภาพทางด้านเรื่องของเครือข่ายมิตรภาพหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทำอย่างไรให้กล้องเนี่ยครับมันส่องมาที่เรานะครับนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถที่จะเติบโตและก็ประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะเราจะสร้างพลวัตเพื่อเกิดความวิวัฒน์และทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการพูดคุยนะคะประเด็นเรื่องของการเตรียมตัวสู่ความสำเร็จในอนาคตคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะครั้งหน้านะคะรายการระเบียงใต้ของเราจะพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยประเด็นเรื่องราวไหนนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันทีมงานรวมไปถึงท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ